ครับผม ผมได้สั่งโช้คจาก Shopee นะครับ เป็นโช้ครถมอเตอร์ไซค์นะครับ Forza สามห้าศูนย์ กล่องยังไม่ได้แกะนะครับ เพิ่งรับมา จะถ่ายวิดีโอเก็บเป็นเก็บไว้เป็นหลักฐานครับว่า สินค้าเป็นยังไง เนี่ยครับ กล่องยังไม่แกะ เดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันเลย ครับ มาแกะกันเลยครับ ตรงไหนดี ก็แพ็คซีลมาอย่างดีนะครับ ร้านนี้ พอดีผมได้โค้ดส่วนลดมา หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เลยกดโช้คตัวนี้มาในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทแกะดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวกล่องจะเสียหาย มีดคมก็ไม่มีละสั่งไปเมื่อวันที่สิบนะครับ เป็นโปรวันที่สิบเดือนสิบ วันนี้วันที่สิบสามของมาส่งแล้ว ก็ถือว่าเร็ว ถือว่าเร็วใช้ได้เลยครับ เห็นกล่องแล้วครับผมมีใส่ มีใส่เหมือนกันกระแทกมาให้นิดนึงนะครับ โอเค เริ่มตรงไหนดี แล้วแกะไปเลยแล้วกันเนาะโอ้โห ซีลหลายชั้นมากครับ อันนี้มีซีลอีกทีหนึ่งตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ ทางร้านเขาบอกมา ถือว่า แพ็กเกจ แพ็กเกจดีเลยครับ เอาละ เราแกะอย่างเดียวแล้ว เราเป็นผู้บริโภค เราไม่ต้องแกะดีก็ได้ นี่นะครับ โชค Racing Boy ครับ สั่งสีดำแกนทองมานะครับ มาเปิดพร้อมกันเลยนะครับผม อือหือ สวยงามมาก นี่เขาว่าเป็นใบรับประกันนะครับ บัตรแข็งๆเขาว่าใบรับประกัน ให้ดูใบรับประกันก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน อยากดูโชคก่อน โอ้ อันนี้เป็นสปริงมาให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ไม่แน่ ไม่ใจ ไม่แน่ใจว่าสปริงแข็งหรือสปริงอ่อน เรามาดูโชคเลยดีกว่า ราคาย่อมเยานะครับ ตั้งกล้องใหม่ สติกเกอร์ ก็แปะเรียบร้อยดีครับผม หนักกำลังดี ผมว่าหนักประมาณโลครึ่งได้อยู่มั้งเนี่ย วัสดุนะครับ ผมก็ดูไม่เป็นหรอก ผมก็ว่ามันดีอะ แต่ แต่เดี๋ยวลองเอาไปใส่ใช้งานดูอีกทีนึง เดี๋ยวดูต้นนี้กัน อนาคตน่าจะใส่โอลินนะครับ แต่ตอนนี้ขอตัวนี้ไปก่อน โอลินราคาแพงกว่านี้ประมาณสามเท่ามั้ง หมื่นสองหมื่นอะ นี่นะครับ รับประกันหนึ่งปี ใส่กับ Forza สามห้าศูนย์ ปรับสามจุดนะครับ อันนี้ปรับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็สปริง ความแข็งอ่อน อันนี้เขาเรียกว่า rebound มั้ง จังหวะคลายตัว โอเค สินค้า โอเคนะครับ จบการ unbox ขอบคุณครับผม